เกม Avatar Frontiers of Pandora กำลังจะนำเอาผู้เล่นไปสู่ภาคต่อที่น่าตื่นเต้น From the Ashes ตอนนี้กำลังมาใกล้เข้าสู่เกม และจะเปิดให้เล่นในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ ตัวอย่างเกมที่ Ubisoft และ Massive Entertainment เพิ่งปล่อยออกมาให้เราได้ชมก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆของเกม ต้องตีความกันอย่างจังว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ที่น่าติดตามกว่าเดิมคือเนื้อหาใหม่ๆนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ Avatar Fire and Ash ซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเท่าไหร่ ผู้เล่นจะได้ไปสู่พื้นที่ใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยความอันตรายและเรื่องราวที่ยังไม่ถูกเผยแพร่จะเป็นเรื่องราวอะไรกันนัก ใน DLC นี้ผู้เล่นจะได้พบเผ่าชนาวีใหม่ๆ พร้อมกับศัตรูที่จะท้าทายคุณอย่างหนักกว่าเดิม ทั้งๆที่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แต่จากทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาแล้ว ก็ทำเอาแฟนๆ ต้องกระหายเกรงตามๆกันว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่จะนำเราไปสู่ภาคต่อนี้ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิมคือเนื้อหาใหม่นี้ จะมีบรรยากาศแอคชั่นที่สุด ตระการตาและสภาพแวดล้อมที่สวยงามทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้สำรวจโลกแพนดอราแท้ๆผ่านมุมมองของชาวชนาวีคุณ พร้อมที่จะผจญภัยไปกับชาวชนาวีแล้วหรือยัง DLC From the Ashes จะเปิดให้เล่นในวันที่ 19 ธันวาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series X S และ PC ผ่าน Steam อย่าพลาด อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคือวิดีโอเกมเพลย์เต็มรูปแบบ จะถูกเปิดเผยในวันที่ 20 พฤศจิกายนก่อนที่จะเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการ และนี่คือสิ่งที่คุณรอคอย คุณพร้อมที่จะสำรวจดาวแพนดอราและพบเจอความลึกลับใหม่ๆ กับชาวชนาวีหรือยัง อย่าลืมเข้าไปสัมผัสกับโลกแห่งความอันตรายและความงามนี้ในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นเลยนะพูดคุยกันว่าคุณคาดหวังอะไรจากภาคต่อนี้บ้าง